ก็ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่นี่วัดปัญญานันทาราม เบื้องหลังอาตมานี้ก็เป็นเขตกรรมฐาน เป็นสระน้ำในเขตกรรมฐาน ซึ่งผ่านการสร้างเขื่อนกันตลิ่ง อันเป็นสิ่งที่สำเร็จเรียบร้อยให้ญาติโยมได้เห็นใน การบริจาคทำบุญของท่านทั้งหลาย เพื่อให้ได้ความยินดีรำลึกนึกถึงความดีของเรา สิ่งสำคัญที่มีผลไม่ว่าเชิงบวกเชิงลบกับคนเรามาก ก็คือเรื่องของวันเวลา ซึ่งจะบอกว่าเป็นสิ่งที่เป็นทั้งคุณและก็เป็นทั้งโทษ เป็นทั้งสิ่งที่ให้เกิดความสุขและให้เกิดความทุกข์ เราจึงเรียกวันเวลาว่าเป็นผู้ที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต่อชีวิตของเรา เมื่อพูดถึง เวลา คำกล่าวเปรียบเทียบที่พอมองเห็น ก็มักจะนึกถึงเวลาและวารี เพราะว่าทั้งสองอย่างนี้ก็มีสภาพที่ไหลไปไม่หวนกลับ ทั้ง แม่น้ำ ก็ไหลไป มีคำบอกว่าเราไม่สามารถที่จะว่ายข้ามแม่น้ำเดียวได้สองครั้ง หมายความว่าว่ายจากฝั่งนี้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ถามว่าทำไม เพราะน้ำเก่าก็ไหลไป น้ำใหม่ก็ไหลมาแทนที่ จึงไม่สามารถว่ายข้าม น้ำเดิมได้ เช่นเดียวกัน สุทธิธรรมาปวัตตันติ ธรรมทั้งหลาย ธรรมแท้ก็ไหลไปสู่ธรรม เช่นเดียวกัน นั่นในเรื่องของเวลาและวารีที่ไหลไปอย่างไม่หวนกลับ เราจึงสามารถที่จะให้เวลาเป็นคุณหรือเป็นโทษก็ได้ ผู้ไม่ฉลาด ก็อาศัยเวลาเป็นเครื่องมือในการทำร้ายตนเอง เวลาจึงเป็นฆาตกร ที่ ฆ่าชีวิตของสรรพสัตว์ ดุจดังยักษ์ที่โหดร้ายที่กลืนกินทุกสิ่ง รวมทั้งตัวมันเองด้วย มีพระพุทธภาษิตว่า กาโลคสติภูตานิ สัพพาเนวะสหัตตนา การเวลากลืนกินทุกสิ่งสรร รวมทั้งตัวมันเอง นั้นทุกคนจึงถูกเวลากลืนกิน แต่ละขณะแต่ละขณะ เมื่อเราถูกเวลากลืนกิน นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าอายุไข ของเราที่เสียไป เสียไปถึงที่สุดเรียกว่าเวลาหมด สิ้นสุดเวลา จึงเรียกคำที่กล่าวถึงผู้ที่หมดเวลาอยู่ในโลกนี้ว่าเขาคนนั้นทำการกิริยา ก็คือสิ้นสุดเวลา ดังนั้นเมื่อเราปล่อยให้เวลากลืนกิน สุดท้ายชีวิตก็พังพิน เป็นปุ๋ยของแผ่นดิน ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เป็นผู้ถูกกระทำแต่ฝ่ายเดียว ดังนั้นแม้เรารู้ว่าเวลาไหลไปไม่หยุดนิ่ง ดังคำพระที่เราคุ้นหูว่าอนิจจังคือความไม่เที่ยง นั่นคือความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงก็คือการไหลไปจากเวลาหนึ่งไปยังอีกเวลาหนึ่ง นั่นคือความเปลี่ยนแปลง เมื่อเรารู้ความเปลี่ยนแปลงก็เป็นโอกาสให้เราได้อาศัยเวลานั้นนั่นแหละมาทำประโยชน์ ดังนั้นเราจึงรู้ว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง นั่นคือสิ่งที่หมุนไป ประวัติการของโลกก็คือความเปลี่ยนแปลง มีมืด มีสว่าง แต่ในทางสมมุติ เราจึงอาศัยจุดสิ้นสุดของเวลาและจุดเริ่มต้น ของเวลา มาเป็นเครื่องมือในการกำหนดหมายเพื่อใช้ทำประโยชน์ จึงมีการกำหนด เวลาขึ้นมา โดยอาศัยเครื่องมือ นาฬิกาบ้าง เป็นเครื่องบอกเวลา จึงมีวันเดือนปี มีสัปดาห์ มีการนัดหมายกันขึ้นมา นี่เรียกว่าสร้างสมมุติบัญญัติให้เกิดขึ้น เพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์ นี้เองพระพุทธเจ้าตรัสว่าอโมคังทิวสังกยิรา อัปเปนะพหุเกนวา อย่าปล่อยให้วันเวลาล่วงผ่านไปเปล่า ต้องให้ได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ดังนั้น การที่เราจะให้เวลาเป็นฆาตกร ทำร้ายเรา เราจึงต้องทำเวลากลับคืนบ้าง ให้เวลาเป็นประโยชน์ ถือเอาประโยชน์จากเวลา หลวงพ่อพุทธทาสจึง พูดเตือนเสมอว่า เรามากินเวลากันเถิด แทนที่จะปล่อยเวลากลืนกินเรา จนสิ้นอายุไขทำการกิริยา จากโลกนี้ไป แต่เรามากินเวลา การที่เรากินเวลานั่นคือ take a time คือการใช้เวลาให้คุ้มค่า ได้ประโยชน์ ในโอกาสที่ ปีเก่ากำลังจะสิ้นไป และปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง ตามคตินิยม แต่ว่าเราก็อย่าประมาทหรอก มันอาจจะไม่มาถึงเราก็ได้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เคยสัญญาต่อใครว่ามาถึงแน่ๆ แต่เราก็ตั้งเป้าหมาย มองโลกในแง่ดีไว้ว่าพรุ่งนี้เรามีอยู่ จึงมีคำเตือนใจก็ใช้เป็นประโยชน์ได้ หากเรามองบนฐานของความเป็นจริง และเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจ นักปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลายจึงกล่าวสอนเสมอ เช่นว่า เรามีเวลาชีวิตสามวัน ก็คือวันวานที่ผ่านไปแล้ว วันนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ และวันพรุ่งนี้ที่ยังมาไม่ถึง แต่ก็เป็นสิ่งซึ่งให้ความคาดหวัง นั้นเราจะได้ประโยชน์อะไรจากเวลา ผู้รู้ท่านบอกว่า learn from yesterday, live for today, and hope for tomorrow เรียนรู้จากวันวาน มีชีวิตอยู่ในวันนี้ ตั้งความหวังไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ อันนั้นเป็นคติที่เขาคงเตือนใจสร้างพลังเชิงบวก ดังนั้นเมื่อเราทำวันเวลาจนในที่สุดเป็นผู้ฉลาดในเวลา เรียกว่าเป็นกาลัญญุตา เป็นกาลัญญู คือผู้รู้จักเวลา คำว่าผู้รู้จักเวลาเนี่ย ต่างจากของฝรั่ง ฝรั่งจะสอนให้เป็นคนตรงเวลา แต่ทางพุทธศาสนาท่านบอกว่าให้กาลัญญุตา คือความเป็นผู้รู้จักเวลา เวลาใดควรช้า เวลาใดควรรีบ เร่งด่วน ทำให้ถูกการก็คือถูกเวลา นั้นเมื่อเรามองในเชิงบวก เวลาจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงจากสภาพหนึ่งไปสู่อีกสภาพหนึ่ง ก็คงต้องการให้เป็นไปทางที่ดี หลวงพ่อพุทธทาสนี้ท่านเลยบอกว่าปีใหม่ตามคตินิยมที่เราพูดถึงกันว่ามีไว้เพื่อให้ดีกว่าปีเก่า เพราะอะไร เพราะว่าวันเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง ต้นไม้ใบหญ้า วันเวลาที่ผ่านไปจากต้นกล้ากลายมาเป็นเติบโตขึ้น ออกลูกออกผลออกดอกทั้งปริมาณ ทั้งจำนวนมากขึ้น นี่ให้ผลในเชิงบวก คนเราก็เหมือนกัน นั้นเวลาก็ต้องมาทำให้เราเข้มแข็งมีความดีงามมากขึ้น นั้นเวลาและวาลีเราจึงเรียกว่าสายธารแห่งเวลา สายน้ำไหลอายุไขก็ไหลล่วง ใบไม้ร่วงชีพก็ร้างอย่างฝัน ค่าชีวาคือพระคืนและวัน จะกำนันโลกนี้มีงานใด นั้นตกลงเอาเวลาเนี่ยนำพาชีวิตเราไปทุกขณะทุกขณะสำคัญก็คือเราจะมอบอะไรไว้กับโลกนี้เป็นสิ่งที่แทนตัวแทนค่าแทนตน หลวงปู่ปัญญานันทะจึงบอกว่า ร่างกายชีวิตนี้ตายได้ แต่งานอย่าให้ตาย นั้นหมายความว่าร่างกายตายไป แต่งานแห่งดี ธรรมะความดี เป็นเครื่องหมายแทนตัว ดังนั้นเรียกว่าความดีของผู้ล่วงลับ ก็เป็นทรัพย์ของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง คำว่าเป็นทรัพย์ก็คือเป็นสิ่งที่น่าปลื้มใจยินดี นึกถึงแล้วอิ่มอกอิ่มใจ อยู่คนรักจากไปคนอะไร ตายไปคนก็คิดถึง นี่เรียกว่าผู้ได้ประโยชน์จากวันเวลานั่นเอง ดังนั้นก็ขออนุโมทนาให้ทุกท่านได้ใช้โอกาสแห่งปีเก่าที่ผ่านไป และปีใหม่ที่มาถึงปีเก่าวันวานเราเรียนรู้เพื่อที่จะอยู่ในปัจจุบันและเป็นกำลังใจเป็นขวัญที่จะต่อสู้ต่อไป นั้นในภัทเทกรัตตสูตรท่านจึงบอกว่าสิ่งที่ล่วงแล้วก็แล้วไป อย่าไปอะไรหาไม่ว่าผิดพลาดอย่างไร แต่ให้เป็นบทเรียน พรุ่งนี้ก็ยังมาไม่ถึงวันนี้สิควรคำนึง จงเป็นอยู่ในห้องแห่งปัจจุบัน นั่นคือสิ่งที่เราควบคุมได้ทำได้นั่นเอง ก็ขออนุโมทนาให้ทุกท่านมีวันเวลาที่สมบูรณ์โดยการทำความดีประพฤติธรรมของเรา ขอให้มีชีวิตงามตามที่ฝัน ขอให้มีวันทุกวันที่สดใส ขอให้ก้าวทุกก้าวอย่างมั่นใจ ขอให้มีชีวิตใหม่ก้าวไกลไปกว่าเดิม จงทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร